กราบสวัสดีอะเนาะแม่แซมไซกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะมาทำก้อยกุ้งเต้นกินครับบรรยากาศยามเย็นสีท้องฟ้าแบบนี้จะทำอะไรได้นอกจากจะนั่งจวดครับแสงแบบนี้บรรยากาศแบบนี้กว่าจะโผล่มาแต่ละทีหยิบโทรถ่ายแทบไม่ทันเลยครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้แถวบ้านผมทำนาช้าไปหน่อยก็ต้องแซมครับบางคนแซมเป็นทุ่งแบบนี้เลยครับก็ต้องจำใจต้องทำครับถ้าไม่ทำก็ไม่มีข้าวกินเนาะครับพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ครับฝนตกพรำๆครับเมื่อตอนเช้าผมมาดักกุ้งไว้ครับดักกุ้งตอนเช้าก็ได้นะนี่ครับลูกแรกเราก็ได้พอก้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้ผมก็ว่าจะไปดักแล้วเอามาทำปลาจ่อมแล้วเอามาแจกสูตรพ่อแม่พี่น้องครับส่วนอันนี้ปลานิลเข้าไปกินครับนี่หมานพอดีแหละครับแม่ชอบกินต้มปลานิลเดี๋ยวจะเอาปลานิลนี่แหละครับไปแกงกินตอนเย็นครับ
ครับ ครับ น้อง ครับ ครับ น้อง ครับ กุ้ง ครับ พอ
ในส่วนลูกที่3ก็พอได้อยู่ครับถือว่าไม่เยอะก็พอได้ก้อยกินแล้วครับวันนี้ในส่วนของพืชผักสวนครัวมะนาวต้นหอมผงพริกก็เก็บเอาแถวนี้แหละครับปลอดสารพิษแน่นอนครับก้อยกุ้งผักหอมเปต้องมีนะครับห้ามพลาดนะหรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกก็คือผักชีฝรั่งนั่นแหละครับส่วนใบหัวเสือก็เป็นสรรพคุณทางยาครับเขาบอกว่าพยาธิได้ด้วยกินของดิบๆก็อย่าลืมใบหัวเสือนะครับ
ใน ต้น ครับ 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 ใบหูเสือเด้อพูดผิด
ส่วนมะนาวก็เต็มต้นครับเก็บไม่หวัดไม่ไหวครับเมื่อเก็บวัตถุดิบทุกอย่างนี้วัตถุดิบทุกอย่างนี้เพี้ยนจนได้นะเอามาล้างน้ำนั่นแหละครับเอ๊ะทำไมเพี้ยนก็ไม่ใช่ผมแล้วนี่ล้างน้ำให้สะอาดเด้อในส่วนของกุ้งเราก็จะไปล้างสัก
ครับ
2-3 น้ำนี่วันนี้ผมก็ได้ปลากิมมาด้วยนะครับภาษาสวยเขาเรียกปลาเชงก็จะก้อยรวมลงไปเลยครับกระเทียมหอมแดงน้ำปลาร้าชูรสผงแค่นี้พอครับนี่จวดก่อนอันดับแรก
ครับ
ไอ้ที่เห็นนี้คือน้ำเปล่านะครับน้องๆหนูๆอายุยังไม่ถึง18ห้ามทำตามเลยนะครับในส่วนของเครื่องหอมผมก็ทำการหั่นให้หมดเลยครับ เมื่อผมหั่นทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็มาปรุงเครื่องเลยครับใส่พริกผงชูรสมะนาวน้ำปลาน้ำปลาร้าแล้วก็เครื่องหอมที่เราหั่นนั่นแหละครับลงไปแล้วก็โคเลโคเลเลยครับ
บีบ บีบ น้ำ
เมื่อโคเลทุกอย่างจนเข้ากันแล้วก็ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ตามด้วยกุ้งเลยครับนี่เสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องมากินก้อยกุ้งด้วยกันครับมาเด้อพ่อแม่พี่น้องโจเด้อเนาะแม่ซัมไซโจจากก้อยกาส้มหนึ่งดอกถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ว่าโดชาเต้าตี ถอยราวิสนาบังเบกสรก บังเบกสรก
มาครับเมนูวันหยุดชุดสุขใจนี่ ปักสองซาวก่อน โอ้กุ้งตกลงไป โอ้หวานหวานหวาน นี่ครับ ต้องอันนี้ก่อน คำหนึ่ง คำหนึ่ง แซ่บ ก็นั่นแหละครับ วันนี้ก็ <laughs> มาขายลอตเตอรี่ ไม่ใช่ ก็หาอยู่หากิน ไม่ได้กินนานแล้วครับ ก้อยกุ้งนะครับ ก็น้องๆหนูๆ ถ้าดูเห็นหรือว่าเห็นแล้วกินก็อย่าไปทำตามเด้อ ถ้ากินแล้วก็อย่าลืมยาถ่ายพยาธิด้วยครับ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ